ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เข่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว TokyoMarui Taurus CURVE นะครับมาดูกัน TokyoMarui ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าปืนญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราเข้ามาดูปืนญี่ปุ่นกันบ้างว่าฝั่งนู้นเขามีอะไรบ้างนะครับเจ้าตัว Marui Taurus CURVE เป็นระบบ GAS NON BLOWBACK นะครับยิงแล้วสไลด์ไม่ขยับนะครับยิงนิ่งๆนะครับแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าจุดดีของเขามีอะไรบ้างครับมาดูแพ็กเกจเขาก่อน Marui อย่างที่เราเห็นครับแพ็กเกจเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีเห็นไหม นะแล้วก็มีบอกนู่นบอกนี่อะไรตามกล่องไปซึ่งอ่านไม่ออก <laughs> โอเคไหมนะครับเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างเปิดกล่องมาเจอปืน magazine นะครับแล้วก็จะมีไอ้กล่อง ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตัวนั้นจะเป็นลูกกระสุนทดสอบนะครับซึ่งแนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับไอ้ตัวเนี้ยราคามีราคานะครับมาดูกันเจ้าตัว Taurus CURVE ของ Marui เป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อน ตัวค่อนข้างเล็กดูมือผมเทียบดูนะครับนะ โอเคไหมมันเป็นกึ่งกึ่งเหมือนตัวพกซ่อนแล้วก็จะมี grip อันนี้มาสำหรับเราจะเหน็บใส่ กับไอ้เจ้าตัวกางเกงอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งเขาก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับเจ้าตรงจุดหน้าของเขาต้องบอกก่อนตรงนี้จะเป็นเลเซอร์ปลอมนะครับนะแนะนำว่าสำหรับคนที่พอมีฝีมือนะครับให้ถอดออกมาแล้วก็เอาเลเซอร์จริงยัดเข้าไปโอเคไหมเลเซอร์ตัวไม่กี่บาทนะครับใส่ถ่านใส่วงจรเข้าไปนะครับมันจะมีตัวตรงนี้จะเป็นเลเซอร์แล้วตรงนี้จะเป็นหลอด LED นะครับก็จริงๆใส่ IR ก็ได้นะครับหลอด IR เข้าไปนะครับไว้มองในที่จริงๆแล้วตัวเนี้ยเหมาะกับการสะสมหรือว่าจะเป็นตัวสำรองนะครับในสนามนะครับงานค่อนข้างดีตัวนี้ body โครงสร้างเป็นพลาสติกเกือบทั้งตัว magazine บรรจุ 10 นัดนะครับบอกเลยว่า 10 นัดนะครับเวลาถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันจะบอกหลายคนก่อนเขาจะไม่มีปุ่มปลดแม็กให้นะครับไม่มีปุ่มปลดแม็กนะครับต้องใช้วิธีนี่ทำมือเหมือนนี่บีบสองข้างอย่างนี้นะครับบีบ ปึ๊บเราจะดึงออกได้โอเคนะ magazine บรรจุ 10 นัดความแรงที่วัดได้ที่ผมวัดได้นะ260ถึง290 ฟุตต่อวินาทีถามว่าโอเคไหม ตัวขนาดนี้จะเอาอะไรกับมันมากนะครับวัดด้วยลูก 0.2 กรัมนะเวลากรัมนี่ love you เลยเห็นไหม นิ้วก้อยโผล่นะครับนะมันจะค่อนข้างเล็กแล้วก็พูดถึง รายละเอียดของมันนะครับมีการ มีตัวหนังสือมีอะไรเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ดูนี่ครับ ทุกคนมองชัดๆเห็นอะไรไหม ตัวนี้ไม่ใช่โลโก้ Taurus นะดูดีๆนะดูดีๆนะ มันเขียน T จุดมารุอิโอ้โหแสบมากบอกเลยว่าไม่ใช่ควายครับ <laughs> ไม่ใช่วัววัวกระทิงวัวกระทิง Taurus มันเป็นวัวกระทิงไม่ใช่ควาย โอเคนะก็ต้องบอกว่ามารุอิก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับนะ อย่างที่ว่ากันแล้วก็จุดของเขาอีกจุดหนึ่งคือบอกก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมารุอิแล้วหาตัวนี้ไปเล่นดูนะครับแล้วจะมีคนโวยวายว่าเติมแก๊สไม่เข้านะครับจริงๆแล้วมันเติมเข้านะ เพียงแต่ว่ามารุอิเนี่ยจะไม่มียางรองตูดเวลาเติมเนี่ยอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมคือถ้ามันมีฟุ้งออกด้านข้างขาวๆเยอะๆนั่นนะแปลว่ามันเต็มแล้วแก๊สเต็มแล้วนะครับเขาใช้วิธีอย่างนี้แต่ของพวกญี่ปุ่นไอ้ของไต้หวันกับของจีนเราจะมีรองตูดใช่ไหมซึ่งจริงหาไม่ยากนะ ทำยางรองตูดใส่เข้าไปนะครับมันก็เงียบกริบละนะครับประมาณนั้นแต่ว่าอย่างเงี้ยบางคนก็มองว่าไอ้เติมอย่างเงี้ย มันเปลืองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มารีบอกว่าจริงๆการที่ทำแล้วให้มันฟุ้งออกเนี่ยคือมันจะไล่ลมที่อยู่ข้างใน แมกกาซีนออกนะครับแล้วก็ไอ้ที่ฟุ้งออกมานั่นคือตอนนั้นน้ำยามันเต็มแล้วไงมันจะได้ดูกันออกว่าตรงนี้น้ำยาเต็มแล้วนะครับเวลาใส่ลูกก็ไม่มีอะไรก็ดึงลงมาแล้วใส่หน้าตึ๊ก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 10 นัดนะครับ จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งคือเจ้าตัวเนี้ย จริงๆอ่ะผมไม่รู้ของจริงมีห้ามไกหรือเปล่านะตัวนี้มีห้ามไกด้วยนะอยู่ข้างใต้นี่นะครับนะอันนี้กด ได้อยู่ใช่ไหมเวลาห้ามไกเลื่อนตรงนี้ลงมานี่นิ้วชี้ผมตรงนี้นะนี่นะนี่นะ เลื่อนลงมาปุ๊บ โอเคไหมแล้วก็จุดตัวนี้มันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ จะว่าเป็นจุดด้อยก็ว่าได้นะครับคือไกมันค่อนข้างลึกเป็นไก double action ไม่ใช่ single action ไม่มีงานง้างนกก่อนยิงนะครับเวลากำไกดูนิ้วชี้ผมกำเข้าไป ข้างนี้ดิข้างนี้มองไม่เห็น นะเวลากดไกนี่จะค่อนข้างลึกเห็นไหมเห็นไหม ฉะนั้นเวลายิงเนี่ย ไม่มีคำว่าลั่น คือจะยิงนี่คือ จงใจยิงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะในปืนจริงเนี่ยผมไม่รู้นะครับงานค่อนข้างสวยแล้วก็มีจุดที่ต่างกับชาวบ้านอีกนิดนึง ธรรมดาเรามีศูนย์หน้ากับศูนย์หลังใช่ไหม ศูนย์หน้าจะเป็นแท่งศูนย์หลังจะเป็นเงี่ยงอย่างนี้ใช่ไหมเล็กอย่างนี้ ไปที่เป้ากลับกันครับอันนี้เงี่ยงมาอยู่ข้างหน้า ไอ้ศูนย์หลังเนี่ยเป็นแท่งแต่ศูนย์หลังเนี่ยมันจะอยู่ที่บากเห็นไหม ศูนย์หลังอยู่ที่บากอย่างนี้ นะซึ่งมันก็แปลกดีแล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยจะเป็นเงี่ยง แล้วก็เป็นเงี่ยงที่ค่อนข้างเล็กมันอยู่ตรงขอล้างปอกอ่ะ มันจะค่อนข้างเล็กเล็กมากนะเห็นไหมเห็นไหม คือไม่เหมาะคนสายตาไม่ค่อยดีอย่างผมนะครับนะบังเอิญว่า ก็เล็งจนตาเหล่เหมือนกันถึงจะยิงได้อย่างที่เห็นคิดว่ามารุอิยิงดีไหมไปดูในการทดสอบเลยครับว่าโอเคไหมอ่ะมาทดสอบเจ้าตัว TokyoMarui Taurus CURVE นะครับนะ GAS NON BLOWBACK นะครับ10 นัด เอาหลอดอยู่ไหมเอาหลอดเบี้ยวแล้วนะเบี้ยวเงี้ยละมัน มาดูกัน ขอยิงหาศูนย์สัก 2-3 นัดก่อนนะ ผมหาศูนย์หลังไม่เจอเดี๋ยว โอเคไหม กับเจ้า TokyoMarui Taurus CURVE ครับ เอาอยู่โอเคครับ เดี๋ยวเรามาซ้ำกับเจ้าตัวมารุอิ Taurus CURVE หลอดดูดน้ำว่าเอาอยู่ไหม ซ้ำพอละ ยิงบ่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นบอยปืนญี่ปุ่นไปนะครับนะ จุดไหนไม่รู้ไปซูมดูเอาแล้วกันโอเคนะ เป็นไงบ้างกับการทดสอบครับยิงซ้ำให้ดูสองชุดเลยนะโอเคไหมคือด้วยความที่เป็นคนที่ยิงปืนไม่แม่นนะครับนะก็ยิงได้ประมาณนั้นนะตา พวกคุณก็แปลกนะชอบให้คนตาถั่วกับผม ยิงเป้า ก็เป้าก็หลอดดูดน้ำอย่างที่เห็นนะ10 เมตรโอเคไหมอย่างที่เห็นนะ คือซ้ำให้ดูคือตอนแรกไปซูมจากที่ยิงที่ยืนยิงเนี่ยปุ๊บแล้วคนก็แซวว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพี่บอยยิงไม่ไกลเว้ยโอเค งั้น ถ่ายจากข้างหลังเป้าเลยโอเคไหมอย่างที่เห็นโอเคไหมครับบังเอิญขออภัยนะไม่ได้นัดเดียวโดนเป้งนะเป็นคนยิงปืนไม่แม่นกันอย่างที่เห็นครับซ้ำไป2นัดโอเคไหมนะโอเคนะ ถามว่าตัวนี้เป็นยังไงอะ น่าเล่น น่าสะสมบอกเลยน่าสะสมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยรีวิวปืนญี่ปุ่นนะ เพราะเราเข้าข้างจีนกับไต้หวันอยู่แต่ว่าเอ้ยญี่ปุ่นตัวนี้ เฮ้ยต้องลองสักหน่อย ตัวเล็กนะครับงานสวยโค้งมนของแปลกตานะครับแล้วก็ ถ้าถามเรื่องอะไหล่ไม่ค่อยมีหรอกไอ้พวกเนี้ยเพราะมันไม่ค่อยเสีย10 ปี20 ปีอ่ะถึงได้เสียนั่นแหละก็ถ้าเสียก็แขวนโชว์แต่ว่าบอกเลยว่าชิ้นส่วนหลายๆชิ้นพวกซีลพวกอะไรพวกเนี้ยหาได้เราเทียบยางโอลิงเมืองไทยได้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับไม่ค่อยเจอปัญหาหรอกนะยกเว้นไอ้ระบบลั่นไกอ่ะไอ้ตัวสะพานไกลตรงเนี้ยมันก็หนาเบ้อเร่อเลยนะ แล้วเกรดงานของอลอยของ ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างทนนะครับอยู่กันยาวนะครับโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านขออภัยที่ บอกไปเมื่อ2 วันที่แล้วว่าจะถ่ายแล้ว ไม่ได้ถ่ายบังเอิญวันนี้ซ้ำให้ดูอีกรอบบังเอิญแสงมันส่องมาตรงหลอดพอดีแล้วมันเห็นชัดนะโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวดูอีกโอเคครับสวัสดีครับ
一个哩无道个风度必见无毛兰开旋三公马车，样样都该呀嘎山来。六合彩话啦风开开单中单开双中双卖得马中得马卖平马中平马三中三。